พุทธธรรมแห่งความเมตตา ในเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกปรารถนา จะขอเฝ้าทูลถามถึงข้อธรรมบทที่ หกสิบแปดนะเจ้าค่ะ ลูกจะต้องทำกิจอันยิ่งใหญ่ คือการเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่คนบางกลุ่ม บางชนเผ่า เขาได้เคารพนับถืออย่างเหนียวแน่น หนักแน่นสืบทอดมายาวนาน ลูกพยายามทำพุทธพิธีอัญเชิญพลังพุทธบารมีลงมาปรับสภาวธรรม และพยายามนำเอาพระธรรมของพระพุทธองค์กระแสธรรมเข้าสู่ชนกลุ่มนี้ แต่ลูกก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงความเชื่อที่เขาเชื่อมายาวนานได้ยากเหลือเกิน แม้แต่คนในครอบครัวที่เขาก็มีความรักความเมตตาความศรัทธาในตัวลูกอยู่ ก็ยังเปลี่ยนแปลงยาก ฉะนั้นลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาเป็นที่พึ่งให้กับลูก โปรดทรงเมตตา อธิบายแสดงธรรม ให้ลูกได้เข้าใจว่า ลูกจะต้องทำแบบไหนยังไง ในการเปลี่ยนแปลงความเชื่อ ที่ผู้คนเหล่านั้นมีมายาวนานนะเจ้าค่ะ เราจะเปลี่ยนแปลง แบบไหนเราจะเริ่มต้นจาก อะไรดีพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังแล้วก็พิจารณาตามไปด้วย ลูกจะได้รู้และเข้าใจ เห็นตาม เมื่อไปปฏิบัติตาม ลูกก็จะได้ทำได้ เมื่อทำได้ถูกต้องแล้วตามแนวทาง ตามหลักการที่ถูกต้อง ทุกอย่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเองนั่นล่ะพระยาธรรม ลูกเอ๋ย จงพิจารณาธรรมตามนี้เถิดนะ ประการที่หนึ่ง เราจะต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองให้ดีเสียก่อน และทำตัวของเราให้เปลี่ยนแปลง เป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดี ให้คนอื่นเขาได้เห็นได้มั่นใจเชื่อใจ ในสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำหนทางที่เราทำนั้น ให้หนักแน่นให้ชัดเจนให้มั่นคง ให้มีเส้นทางแนวทางจุดยืนที่ชัดเจนแข็งแกร่งดีแล้ว มั่นใจแล้วว่า ทางที่เราเดินนั้น ไม่มีความผิดพลาดแน่นอน ทางที่เราเดินนั้น ถึงซึ่งความพ้นทุกข์สำเร็จแน่นอนเป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอน เรามั่นใจในเรา ทำเส้นทางที่เราทำให้หนักแน่น ให้ชัดเจนมีจุดยืนที่แข็งแกร่ง ในทางเส้นนั้น และสิ่งที่เราทำเส้นทางที่เราเดิน ก็จะกลายเป็นต้นแบบ เป็นหนทางให้ผู้อื่นได้รู้ได้เห็น ก็เกิดความศรัทธาและดำเนินตาม รู้ตามเห็นตาม บุคคลผู้ที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจถึงพร้อมแล้ว ที่จะได้รับในโอกาสในการเข้ามาศึกษา เขาก็จะได้รู้จะได้เห็นเองนั่นล่ะพระยาธรรม เช่นเดียวกันกับเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล องค์พระพุทธเจ้าก็เกิดขึ้น เพื่อตรัสรู้เมื่อถึงเวลา ก็ออกบวชหาหนทาง เพื่อที่จะ ตรัสรู้เป็นองค์พระพุทธเจ้า แต่หนทางนั้นยังเริ่มต้นอยู่ ยังหาไม่เจออยู่ยังไม่มั่นใจอยู่ ก็จะยังไม่มีใครเชื่อไม่มีใครศรัทธา ไม่มีใครที่จะ ประพฤติปฏิบัติตาม และหนทางเส้นนั้น เมื่อองค์พระพุทธเจ้านั้น ยังไม่เห็นแจ้งเห็นจริงยังไม่มั่นใจในหนทาง หนทางยังไม่มั่นคง ก็จะยัง ไม่ได้สนใจว่ามีใครตามไม่มีใครตาม มีใครที่เขาจะทำตาม หรือว่าไม่ทำตามสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ จนกว่าองค์พระพุทธเจ้า จะตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จ พ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง และได้ตรวจดูหนทางที่ดำเนินมาอย่างชัดเจน วางแบบวางแผน ของหนทางเส้นนั้นเอาไว้ได้เป็นอย่างดี จึงค่อยเริ่มต้นการชี้ทางบอกทาง แก่บุคคลดวงจิตผู้ที่มีรอบ ที่จะได้เข้าถึง การสำเร็จในธรรมได้รู้ตามเห็นตาม เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นลูกก็จงตั้งใจ ดำเนินตามทางเส้นนี้ที่องค์พระพุทธเจ้า ได้ดำเนินมาแล้วนะพระยาธรรม คือการทำตนให้ถึงก่อน เปลี่ยนแปลงตนให้ได้ก่อน แล้วทำทางเส้นนั้นให้แข็งแกร่งก่อน แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามเหตุตามรอบของมันเองนั่นล่ะพระยาธรรม ต่อไปลูกจงพิจารณา ในธรรมประการที่สองเถิดพระยาธรรม ในธรรมประการที่สองนี้ ให้ลูกพิจารณา เช่นนี้อย่างนี้ว่า เราจะต้องเป็นผู้ที่ เข้าใจความเป็นเขาความเป็นตัวตนของเขา รู้เหตุรู้ผล ในความเป็นเขาในสิ่งที่เขาเชื่อในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาดำเนินอยู่ คือเราจะต้องเป็นผู้รู้ รู้เขาอย่างทะลุแจ่มแจ้ง เข้าใจเหตุเข้าใจผลตีโจทย์ให้แตก หาคำตอบให้ได้อย่างชัดเจน เรารู้และเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจสิ่งที่เขาเป็นเข้าใจตัวตนของเขาเรื่องราว สิ่งที่เขาดำเนินอยู่ เมื่อเราเข้าใจเขา เราก็จะเข้าถึงเขา จะได้ใจเขา เมื่อสิ่งที่เรานี้ ทำอยู่ ได้เข้าถึงในจิตในใจของเขาด้วยตัวตนของเรา ที่เป็นเราในแบบนี้ เขาก็จะเข้าถึงเราด้วย พอเขาเข้าถึงเราเราเข้าถึงเขา ทุกอย่างก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเองนั่นแหละลูก มนุษย์เรานั้น โดยสัญชาตญาณแล้ว ก็มักจะปรารถนาให้ผู้อื่นเห็นอย่างตนรู้อย่างตนเข้าใจอย่างตน การที่เราไม่ยอม ที่จะไปรู้อย่างเขาเข้าใจอย่างเขา เห็นอย่างเขา ไม่มีทางหรอกลูก ที่เขาจะมารู้อย่างเราเข้าใจอย่างเราและเห็นอย่างเรา ฉะนั้นสำคัญละพระยาธรรมเอ่ย เมื่อเราเป็นผู้รู้แล้ว อย่างแท้จริง เราจะต้องรู้เขาอย่างแจ่มแจ้งเข้าใจเขาอย่างแท้จริง และเอาความเป็นเราคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้น เข้าไปให้ถึงจิตถึงใจของเขา ทีนี้เขาก็จะเริ่มเห็น ในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราชี้บอก ในหนทางที่เราดำเนินอยู่ เขาจะเกิดความศรัทธา เขาจะเดินตามเราเองนั่นแหละลูก การเปลี่ยนแปลง ก็จะไม่ยากอะไร ค่อยๆทำไปเช่นนี้นะ เราต้องเข้าใจเขาก่อนแล้วเขาจะเข้าใจเราทีหลังนะพระยาธรรม ต้องได้ใจเขามาก่อน ต้องเอาใจแลกใจ มันจึงจะได้ผล ต่อไปประการที่สามก็คือ ลูกนั้น ควรที่จะฝึกจิตของตน ให้รู้ตื่นตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามเหตุ ตาม สิ่งที่มัน ควรจะเป็นไป ในวัฏสงสารนี้ ทั้งเรื่องราวตัวตน บุคคลทั้งหลาย เช่นเห็นว่าการที่มีความเชื่อความเห็นแตกต่างกันมากมายก็เป็นธรรมดา การที่จิตบางกลุ่ม แม้จะพยายามเพียงใดเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรมคำสอนแห่งองค์พระพุทธเจ้า ก็เป็นธรรมดา เพราะเขาไม่ได้สร้างเหตุของตนเอาไว้ การที่ เราชี้ทางบอกทางไป และมีคนเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่สามารถรู้ได้รู้ตามเข้าถึงตามได้ ก็เป็นธรรมดา ตามบุญบารมี ตามเหตุของดวงจิตแต่ละดวงที่ทำเอาไว้ ทุกสิ่งในวัฏสงสารนี้ จะต้องอาศัยเหตุจึงมีผล ถ้าเขายังไม่ทำเหตุของเขาไว้ ต่อให้เราจะทำให้ผลนั้นก่อเกิดแก่เขา ก็ย่อมไม่ก่อเกิดลูก ฉะนั้นก็จงปล่อยให้ทุกอย่าง ดำเนินไปตามหน้าที่ กลไกของกฎแห่งกรรม กลไกของกฎธรรมชาติเห็นเป็นธรรมดาเช่นนั้นอย่างนั้น และเราก็จะไม่ทุกข์ใจอะไร เราก็จะเลือกเฉพาะ จิตที่พอจะเห็นตามเราได้รู้ตามเราได้ และจุดช่วยเฉพาะจิตกลุ่มนั้นให้พ้นทุกข์ไป เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สี่ ลูกนั้นจงฝึกฝนจิตของตน ให้มีพลังมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุณงามความดีใดที่ควรจะสั่งสมควรจะทำควรจะฝึกฝนขัดเกลา เพิ่มเติมพลังให้กับจิต ก็ทำต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดหย่อน เพราะพลังบารมีจากดวงจิตของลูกนั่นแหละลูก มี ประโยชน์มีคุณค่า เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะจุดช่วยผู้อื่นดวงจิตอื่นได้มากได้น้อย ได้หรือไม่ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ลูกเลย เปรียบเสมือน ถ้าหากว่าเรามีพลังเพียงแค่ไฟฉาย ส่องทางก็เห็นได้เพียงแค่ไม่กี่คน ก็จะเห็นเพียงแค่นั้น สว่างเพียงแค่นั้น เดินได้เพียงแค่นั้น ถ้าเราสว่าง บารมีของเราเจิดจ้าเพียงแค่หลอดไฟ ก็จะสว่างเฉพาะจุดเท่านั้น เฉพาะ ในห้องในบ้านในเรือนนั้นๆเท่านั้น ก็ย่อมมีบุคคลผู้อาศัยแสงสว่างนั้น ได้เพียงไม่กี่คน แต่ถ้าหากว่า แสงสว่างจากตัวของเราจากจิตของเราสว่างมาก สว่างมากเหมือนสปอตไลท์ หลายๆดวงมารวมกัน ก็ย่อมเป็นแสงสว่าง ให้ดวงจิตมากมายได้พึ่งอาศัยเติบโตขึ้นมากเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากว่าดวงจิตของเรา สามารถที่จะสว่างไสวเท่ากับดวงอาทิตย์ได้ ดวงจิตมากมายในโลกใบนี้ ย่อมสามารถที่จะได้รับการ ช่วยเหลือจากเรา ผู้ซึ่งให้แสงสว่างแก่จิตเหล่านั้น แล้วก็ย่อมเป็นธรรมดา ดวงอาทิตย์ไม่สามารถให้แสงสว่างแก่โลกพร้อมกันในทีเดียว ให้สว่างได้ทุกที่ชั้นใด พระธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ย่อมไม่สามารถที่จะให้ แสงสว่างแก่ดวงจิตทุกดวงทั่ววัฏสงสารได้ก็ฉะนั้น จึงสว่างได้เฉพาะบางกลุ่มดวงจิต จึงมีเฉพาะบางกลุ่มดวงจิต ที่เห็นธรรมและสว่างไสวตาม เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย ฝึกฝนจิตของตนให้ดี เติมพลังจิตของตนให้มาก เพราะพลังจิตของตนนั่นแหละลูกคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะเป็นแสงสว่างนำทางดวงจิตทั้งหลาย ยิ่งสว่างมากก็ยิ่งนำทางได้มาก และถึงแม้ว่าจะมากเพียงใดก็ไม่สามารถ ได้ทั้งหมดของดวงจิตในวัฏสงสาร จงทำความรู้ความเข้าใจเช่นนี้ แล้วก็ทำหน้าที่ของตนไป ทำกิจของตนไป เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่ห้า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ย่อมต้องใช้เวลา และเราเองก็ควรที่จะให้เวลากับทุกสิ่ง เวลาจะทำให้ทุกสิ่งก่อเกิดขึ้น พระยาธรรมเอ่ย เมื่อเราได้ทำเหตุที่ดีแล้วด้วยการ ทำตัวของเราให้ดีให้เป็นแบบอย่างที่ดีวางแนวทางที่ดีเอาไว้ เข้าใจผู้อื่นเพื่อได้ใจเขา ดึงเขามาเดินตามทางที่เราวางไว้ เห็นทุกอย่างเป็นธรรมดาตามเหตุ ตามสภาวธรรมของเรื่องนั้นบุคคลนั้น เราก็เข้าใจ เช่นนี้และทำเช่นนี้แล้ว แล้วก็ตั้งใจที่จะฝึกฝนจิตของเรา ให้เกิดพลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อทำหน้าที่ของเราดีแล้ว เราก็จงปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกาลเวลาด้วย ให้กาลเวลาค่อยๆทำให้ทุกสิ่งก่อเกิดขึ้นเถิดนะ เมื่อลูกเข้าใจเช่นนี้ ลูกก็ค่อยๆทำไปตามทีละสิ่งทีละอย่าง แล้วก็ปล่อยใจให้ว่างๆปล่อยให้กาลเวลานำพา ทุกอย่างให้ดำเนินไป พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่มีอยู่ยาวนานของผู้อื่นนั้น เราจะต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเราและปูทางเส้นนั้นให้มั่นคง ให้ มีจุดยืนที่ชัดเจนและคนอื่นเขาก็จะเดินตามด้วยความศรัทธา ก่อนที่เราจะให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราแนะนำหรือว่าให้เขาเข้าใจเรา เราต้องเข้าใจเขาเสียก่อน เมื่อได้ใจเขาแล้วเขาก็จะเดินตามเราเอง และถึงแม้ว่าเป็นอย่างนั้นก็ควรที่จะเห็นเป็นธรรมดาของทุกสิ่งทุกเรื่องทุกตัวบุคคล ว่าทุกสิ่งต้องดำเนินตามเหตุของตน บุคคลเมื่อไม่ได้สร้างเหตุไว้ก็ย่อมไม่มีผลจะก่อเกิด ถึงแม้เราจะพยายามให้เขา ได้ดีแต่ถ้าเขาไม่ทำเหตุนั้นไว้ เขาก็รับความดีนั้นไม่ได้ และจงตั้งใจปั่นรอบจิตของตนให้มีพลังเพิ่มขึ้น มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีผลต่อการช่วยเหลือผู้อื่น เรามีพลังมากเราก็จะช่วยเหลือผู้อื่นมาก แล้วลูกก็จะทำใจ ว่างๆเป็นกลางๆปล่อยให้กาลเวลาเป็นสิ่งที่ ทำให้ทุกสิ่งค่อยๆก่อเกิดขึ้นเจริญเติบโตขึ้น ลูกเมื่อได้ฟังธรรมนี้แล้วก็พอจะเข้าใจ เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกก็จะน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามค่อยๆทำไปเดี๋ยวทุกอย่าง ก็จะค่อยๆก่อเกิดตามเหตุของมันเอง ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วลาพระยาธรรมเอ่ย ค่อยๆทำไปตามเหตุตามปัจจัย ตามแบบแผนระบบที่วางไว้นะ ยังไงทุกอย่างก็จะต้องก่อเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ เพราะลูกนั้นคือผู้ ที่ก่อเกิดเพื่อที่จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายโดยตรง แบบแผนชีวิตก็ถูกวางเอาไว้แล้ว จากระบบที่องค์พระพุทธเจ้าได้วางเอาไว้ ฉะนั้นทุกสิ่งก็ย่อมจะสำเร็จ ตามขั้นตามตอนไป ค่อยๆทำไปนะ เพราะทุกสิ่งมันละเอียดอ่อนมันต้องเรียนรู้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ และเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนั้น องค์พระพุทธเจ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อ ที่พราหมณ์ทั้งหลายนั้น ได้ปลูกฝังให้ดวงจิตทั้งหลายมีความเชื่อ ในการนับถือ ศาสนาพราหมณ์หรือว่าการทำพิธีกรรมต่างๆมามากมายยาวนาน และในที่สุดองค์พระพุทธเจ้าก็สามารถประกาศทำสำเร็จได้ เปลี่ยนแปลงความคิดความเห็น ความเชื่อของคนกลุ่มที่มี เหตุที่ได้สร้างบุญกุศลเอาไว้รอรับ รอรอบที่องค์พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่แล้ว จนจิตทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้บรรลุธรรม เข้าสู่พระนิพพานตามได้ และเขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็สามารถ ที่จะเข้าถึง จนก็ยังคงมีดวงจิตที่ สามารถบำเพ็ญปฏิบัติมาสำเร็จมา ในยุคหลังจากพุทธกาลและสืบทอดกันมาจนถึงวันนี้ ศาสนาพุทธก็เลยก่อเกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ ยังมั่นคงและสืบทอดกันมา ฉะนั้นวันนี้ศาสนาพุทธก็มีอยู่แล้ว ลูกเพียงแค่ มาประกาศพระธรรมในกึ่งพุทธกาลเพื่อปลุกจิตทั้งหลาย ให้ตื่นรู้รู้ตื่น และมีหนทางในการปฏิบัติที่ชัดเจนขึ้นต่อยอดขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นย่อมจะเป็นไปได้อยู่แล้วล่ะ การเปลี่ยนแปลง ความเชื่อที่มีอยู่แล้วมายาวนาน ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยาก เกินกว่า ความตั้งใจที่ลูกตั้งใจที่จะทำหรอกลูก
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาลูกพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกแต่จำไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปด้วยบารมีของพระพุทธองค์ ฉะนั้นทุกสิ่งจะต้องสำเร็จ ตามพระประสงค์ของพระพุทธองค์ เพราะไม่ใช่ตัวใช่ตนของลูกนี้เป็นผู้ทำ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาลูกนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ